นั่นนั่น ใส่เอว ใส่เอวมาต้าน ใส่เอวเหลี่ยม ผมเป็นคนตัวเล็กๆตัวเล็กๆเล็กไม่หรอก กระติ้ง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 วะทีนี้ตอนนั้นนะ ตอนที่ยุคเทตอนไปร้องเพลงที่สยามคาเฟ่นั่นแหละ ปัญหาปัญหาใหญ่เลยปัญหากล้อง ปัญหากล้อง ของอะไรดีวะ ของประชาธิปัตย์ปะอ๋อ เออ เวลาแค่รถเมล์นี่นะ เวลาข้าไปไม่คือ พอเราไปนั่ง ไปนั่งรอรถเมล์ ที่ป้ายมันได้ อะไร รถเมล์ก็ไปปื้น แล้วก็ มันก็ไปจอดที่ป้ายแล้วที่สยามมีไป ผมร้องเพลงกลางคืนนะไปร้องเพลงเป็นนักร้องแฟนผมอะไร กลับ พอร้องเลิกเนี่ยปะนะ พอร้องเลิกเสร็จจากการร้องเพลงมันกลับวัดเนี่ยคือปัญหาปัญหาใหญ่เลย ปัญหาใหญ่เลยจริงๆ เพราะว่า เวลาขึ้นรถเนี่ย ตีหนึ่งตีสองกลับวัดตีหนึ่งตีสองไม่ใจน้อยๆนะ คนในรถเมล์ก็ยังประมาณสามสี่คน อ่ามันมีลายเก้าอี้ เก้าอี้เก้าอี้ หนังตรงนู้นคนหนังตรงนั้นคนหนังตรงนี้คนอะไร ซึ่งคนกรุงเทพยังเหมือนคนบ้านเรานั่นอืมบ้านอยู่ติดเขาไม่จะรู้จักกันละเขาไม่จะแรงกันเนี่ย ตึงกาตึงกาตึงกาทีนี้ครับ ไอ้ไอ้ที่กดกลิ้งรถเมล์มันไม่อยู่มุมมุมแบบนี้มันไม่อยู่มุมมุมแบบนี้มันอยู่บนหลังคา มันอยู่บนช่วงบนนั้นผมตัวเล็กนี่ ผมแหล่นั่งกับผมไม่จะต้องเสียตังค์เพราะว่ามันมีขีดอยู่พอตามมาขีดนี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์ ผมกดไปถึงเออที่กดกลิ้งมันอยู่บนนั้น กดไปถึงที่ออกปากใครกับเราเพื่อนต้องปากเรา ใช่ไหมเออมีคนมาเล่าถ้าคนตายมาแล้วเอาไปเลยผีเรื่องผีเรื่องช่วยช่วยผมทีช่วยผมทีเนี่ยนี่ไม่ใช่นี่คงเทพนี่เราใครไปเล่นเครื่องคลำแทงเอา อะไรไม่ไม่ได้ ทุ่งนี้ รถเมล์ รถเมล์กับวัดนี่ก็ห่างกันประมาณสามสี่โลละ โอ้ยใจร้อนเนี่ยได้ได้ได้ เปิดแต่ก็ลักเลยเปิดพัดลมก่อน อะไรอะไรอะไรถึงที่นี่ก็โอ้พัดลมเปิดไปให้คอยอย่างนี้ เออเปิดมานี่เลย อย่าดุดข้าเลยแล้ว จอมจุดนั่งถึงที่นี่กาที่นี่กาเดียวได้แล้วมานี่กา ถึง รถเมล์มันขับ มาถึงปากซอยอะไรปากซอยทางเข้าวัดเนี่ยเออถึงปากซอยกับวัดเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณสามสี่ร้อยเมตร เข้าไปแล้วมันลึกไปแล้วมืดไปแล้วมันถึงหลังหลังวัดก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ทุ่งทีนี้วัดราชาธิวัฒน์นี่เข้าได้แก่ทางปากซอยทางเดียวเท่านั้นทางอื่นเข้าไม่ได้ รถเมล์ถึงปากซอยเลย ผมอีทำเพื่ออีไปบอกไหนครับว่าจอดตรงนี้มันก็ไม่ได้ มันหนีกลิ้งไปแล้วไม่บอกเลยจอด มันต่อยผมเราเออมันทีบผมเราเอาอะไร ไม่ได้เลยถึง หนังไปเผลอไม่ร้อยจำพลือ โดดเนี่ยโดดโตไง ไม่ถึง หยัดแม่มันคิดในใจ โกรธกันแล้วมันถูกคืนเลยผมต้องไปลงเพลงถูกคืนแหละแต่นี่มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ถูกคืนถึงบางทีไปกับเพื่อนเพื่อนหลายกวางหน้าเวลาขี่รถมันก็เห็นว่าคนยิ่งผมยาว อุ้มโลก มันบอกว่าตรงนี้มีคนตายหลังกลมถึงกินเลยผมมโนผมจินตนาการเวลาผมคลานผมมโนเลยมโนมันมโนขึ้นมาเองพอพันตรงนี้นึงซอยตรงนี้นึงมโนทุกที่อะไร ที่รถรถเมล์เลยเลยจากก้าว เลยไปรีบๆครึ่งโลครึ่งโลกับทางเข้าวัด มันถ้าว่ากัดกลิ้งกลิ้งกลิ้งมันก็จอดได้ลงไงแต่ขันไม่กัดมันก็ไปจอดติดปลายเลย จอดติดปลายเลย ลงไป เล่นครับ เล่นกลับมาที่ปากซอยเข้าวัด มาห้อนมาลุยจะเม็ดถึงมันไม่ใช่มือแต่กรุงเทพมันสว่างอ่ะอันแหละแต่มันสว่างแบบสลัวสลัว ถึงผมขี้มาโนอยู่แล้วมันกับเรื่องที่ยัน เออฮันเลย ตาขี้ลายบางที หน้ามันคอยพาได้เก้าเก้าเด็กนิ้ว ไอ้มันร้อน ว่างอีเดินไปถึงวัดต้นเกียร์ทีนั้น โคตรร้อนเลยอย่างว่าการเลย ครับ เจอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง